สวัสดีค่ะ เซลเอนะคะ ที่ปรึกษาการขายของนิสสันรุ่งเจริญคาร์บางนากม 21 ค่ะ ที่อยู่ตรงหน้า A ตอนนี้นะคะ จะเป็น All New Nissan Almera 1.0 Turbo รุ่น VL นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 39,999 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นของตัวนี้กันนะคะ ว่าเราจะได้อะไรจากโปรโมชั่นนี้กันบ้างนะคะ ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็น Nissan Almera 1.0 Turbo เป็น VL นะคะ จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ และชุดแต่งที่เป็นของ Amotriz นะคะ รุ่นจะเป็นของลำกานะคะ จะเป็นสีดำตัดสีขาวนะคะทำให้สวยแล้วก็ดุดันยิ่งขึ้นนะคะ จะมาพร้อมกับล้อแม็กนะคะล้อแม็กนะคะจะเป็นล้อแม็กขอบ 17 นะคะ จะเป็นสีรมดำเป็นแม็กแต่งซิ่งให้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับท่อ 3 แถวเรียงนะคะ ขาวดำตัดกันทำให้ดูโดดเด่นนะคะ สปอยเลอร์ก็จะเป็นสีดำตัดขาวค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจในโปรโมชั่นที่เอแนะนำไปเบื้องต้นนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 39,999 บาทนะคะ ผ่อนนะคะอยู่ที่ 9,457 บาท 84 งวดนะคะ ลูกค้าสนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook ที่ขึ้นด้านล่าง และเป็นเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะนิสสันรุ่งเจริญค่ะ บริการด้วยใจกลับไปด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณค่ะ